แล้วก็ค่ะกุญแจยิม
เฮ้ยเป็ดว่ะ
ป้าขึ้นมานะ
โอเค
ปิดตู้ก่อน
เย้
ว้าย
เอาป้าพุ่งไปหาใครวะน่ะป้าพุ่งไปหาใคร
แบบใหม่เนี่ย
แมปใน
แบบใหม่
แหละแบบใหม่
อันนี้เราไม่เคยเล่นเลย รีบหาของเร็ว
โอเค
เฮ้ยพี่
ก่อนที่ป้าจะออกมา
เจอหมุดเจอหมุด
หาของก่อน
โอ้ โหเจอเนี่ยป้ามาแล้วเนี่ยหนังสือเล่มแรกก็มาเลย
เอาละครับ ตอนนี้ถึงเวลาการหาของอีกครั้งหนึ่ง
เจอฮอบีคีครับผม
ป้ามาแล้ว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 
มาเหรอ มาไวจังวะ
เฮ้ยมี
นี่ใครเดี๋ยวหัวร้อนเหมือนกัน
อ้าวผมไง
ไม่รู้ฉันแอบก่อนฉันแอบก่อน โอ้โห
ผมมีกุญแจฮอบี
เอ้ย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 พี่ไม้ no no
ฮอบี อันนี้ cafeteria พี่
โอ้นี่คาเฟ่
ยัง
ว้ายพี่กิตวิ่ง
โอเคโอเค
พี่กิตวิ่ง
มีคนล่อมีคนล่อ
โอ้
โอ้โห
โอ้โห
ปิดดีกว่า
โอ้เรา เราเราเราล่ะโอ้เราล่ะ
อุ้ยพระเจ้าเมื่อกี้นายเห็นเหมือนที่ฉันเห็นไหมล้นหนึ่ง
โอ้เห็นเลยล้นเอ้ยนายไม่ล้นดีกว่า
กุญแจบันไดครับผมโอ้
แจประตูกุญแจประตูบันได
กุญแจบันไดเมื่อกี้ตรงที่เจอป้าพี่
เอาเมื่อกี้ไม่ใช่ cafeteria เหรอ
คาเฟ่เทเรียมีคนเปิดยังอ่ะ
มีบันไดด้วย
ยังนี่ไง
ยังครับ
เอ้ยเอ้ยหนูได้ยินเสียงมันว่ะ ที่ไหนวะน่ะ
ได้ยินเหมือนกัน
ที่ไหนวะน่ะ
อยู่แถวแจงเนี่ยตรงกลางอะ
กุญแจบันได พี่ไม้เข้าไปแอบก่อน
<sighs> สวัสดีสวัสดี
อ้าวสวัสดีครับ
กุญแจบันไดอยู่กับใครอะตอนเนี้ย
อยู่กับพี่กิต
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
โหแล้วพี่กินอยู่ไกลด้วยโอ้โหไฟแดงๆอยู่ตรงนู้น
อ้าว
ครั้งนี้ทุกคนคิดว่าเราจะผ่านไหม ฉันว่ามัน easy ว่ะ
ผ่าน ใช่เหรอ
กุญแจประตูเปิดแล้วครับกุญแจบันไดเปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปขึ้นบันไดชั้นสองเลยไป
บันไดอยู่ฝั่งนี้พี่แต่เมื่อกี้เห็นแดงๆเดินผ่านหน้าห้องนะ
ทำเวลาหน่อยพวกเราเป็น เด็กเรียน เด็กเรียนยามค่ำคืน
นี่บันไดอยู่นี่เร็ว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 
เรียนอะไรตอนนี้ ขึ้น
บรึน
เอาละครับผม
พี่กิตเปิดให้หน่อย โอเค
เปิดแล้วอย่าปิดนะถ้าปิดแล้วเดี๋ยวเพื่อนเปิดไม่ได้นะ
โอเค
แยกหาทีละชั้นเอ้ยตรงนี้มี med kit ครับ
ผมขอถือหน่อย
มาเลยมาเลย med kit
โอเคผมจะแยกหา
เอาล่ะเริ่มจากหาที่ห้องเก็บของก่อนนะคะ ห้องเก็บของไม่มี แล้วก็ ตู้กดน้ำเฮ้ย อะไรอ่ะ
อะไรอะ
มีเศษแผ่นกระดาษเต็มไปหมดเลย
กระดาษข้อสอบหรือเปล่า
ป้ามาหาภัยน่าจะฉีกกระดาษข้อสอบแน่นอนอ่ะ
เอ้าเราเอาประกอบได้ไหม
ไม่เอาดิฉันไม่หิว นายกินทำไมปลากรอบ ใส่ยำมะม่วงเหรอ
ฮะ
ประกอบ
หิวเลย
อ๋อปลากรอบโอเค sorry
นายพูดแล้วเรากินประกอบ
เฮ้ยแล้วทำไมอันนี้เขาต้องยกเก้าอี้ขึ้นมาบนโต๊ะด้วยอะ
เฮ้ยอยากกินยำมะม่วง
เอ้ยมันมีกุญแจนี่ด้วยอ่ะครูใหญ่
ไหน
ต้องหากุญแจห้องครูใหญ่
อ๋อ เฮ้ย <laughs> ทำไมเขาเอาเก้าอี้มาไว้บนโต๊ะอ่ะ
แผ่นที่สามนะครับ
ทำความสะอาดเหรอ
อาจจะทำความสะอาดห้องวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ กระดาษแผ่นที่3ครับมาแล้ว
เหมือนป้ามาเลยว่ะ
เยี่ยมมาก บอกเลยว่าเราทำงานกันเป็นทีมมากถ้ารอบนี้เราเสร็จเร็วนะเราจะกลับไปที่โรงเรียนเดิม
เฮ้ย
โอเค
ทำไมไม่กลับบ้านคุณจะกลับโรงเรียนทำไม
<laughs> เราเป็นโรคชอบโรงเรียน
อืม
เฮ้ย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 ฉันได้ยินเสียงครัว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 
โรงเรียน
ปิดประตูก่อนเพื่อความอยู่รอด
ต้องมองซ้ายมองขวาก่อนมาเปล่าแควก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 โอเคไม่มา
ป้าน่าอยู่ข้างล่างป่ะ
ขอกุญแจหนะครับเยี่ยม
ขอบคุณครับ
เปิดเลยสองข้างเบาๆ ป้า
ปอบพยาบาลพี่
โอ้เมจิต
ยังไม่มีกระเป๋าพยาบาลเก็บเลย
ถือครบทุกคนแล้วตอนเนี้ย
หุยถือว่า
ถือครบละ
ครั้งนี้ป้านี่ล่าไม่ค่อยโหดนะไม่เหมือนแมปที่แล้วอะแมปที่เราโหดมากอะ
อ่อนหน้า
ต้องมีกุญแจยิมด้วยอะ
อืม
กุญแจยิมนี่คือมุมปากนะ
นั่นยิ้ม
เลย
อยู่ในตามมุมหรือว่าตามตู้ปะ
เจอกุญแจครับห้อง
นี่ไงเจอแล้วกุญแจห้องครูใหญ่
ห้องครูใหญ่
ครูใหญ่
ผอ
เฮ้ยขอโทษทีนะครับ สมุดเล่มที่5มาแล้วครับ
ว้าว
เฮ้ยเอาว่ะ
ผม
เมดคิดครับ
ของแท้ครับของแท้
คิดนี่เธอล้นแล้วตอนเนี้ย
ฉันว่าปริศนาอยู่ที่ห้องครูใหญ่ห้องครูใหญ่อาจมีกุญแจเพิ่ม
ไปห้องคุณใหญ่ดีกว่า
ปะ
ไม่เหมือนสองแมตช์ก่อนหน้าเลยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ยเสียง
กำลัง
มันกรีดร้อง
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวไม่อยู่แถวนี้ไม่อยู่แถวนี้
ห้องครูใหญ่อยู่ตรงไหน
ทางนี้ครับทางนี้ครับผมจำทางได้
โอ้โหพี่กิตเหมือนเป็นผู้สร้างเกมอะ
สุดยอด
เออ
โอ้ผมคนออกแบบเกมยังไง
<laughs> จริงๆคุณแอบเอาเอ้ยเจอแล้วว้าว
วู้ฮู
ว้าวห้กแล้วหกแล้วหกแล้ว
สำรวจซิมีกุญแจที่ไหนอีกไหม
เห มือนป้าขึ้นมานะ
ตอนนี้เรายังขาดกุญแจ cafeteria แล้วก็ขาดกุญแจยิม
เฮ้ยเจ็ดว่ะ
ป้าขึ้นมานะ
โอเค
ปิดตู้ก่อน
เย้ย
ว้าว
เอาป้าพุ่งไปหาใครวะน่ะป้าพุ่งไปหาใคร ป้าทำไมไม่เอาผม
มันมาหาหนูมันมาหาหนูเอ้ยเอ้ยจุกสวนจุกสวน
เออ
นั่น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 นั่
พี่กินหนูพี่กินหนูเลยพี่กินหนู
<laughs> นั่นเสียงอะไรอะเสียงจุ๊กเหรอ
โอ้ยมา หลังหลัง
นจุกรถแข่งรถแข่ง
มาก็ไม่บอก
จุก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 
จุกแบบรถแข่ง
โอ้
แอน
คนละแบบว่า
ขาดิบขาดิบขาดิบ
ตุ้มแหกโค้ง
ขาดิบขาดิบ ว้าว
คือเหมือนพี่สนุกอะเหมือนพี่สนุกกันอะ
ไปห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำ
เหนื่อยวะ
ไปไหนไปไหนไปไหน
เหนื่อยวะ
เอ้ยในห้องน้ำมีกุญแจ
จะอะไรอะยิ้ม
กุญแจยิ้ม
เออยิ้มยิ้มยิ้ม
ว้าว
ยิ้มกูจะยิ้ม
ยิ้ม
กุญแจยิ้ม
มุมป่าปะน่ะ
ไปยิ้ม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 
ปะปะปะ
ไป
ยิ้มอยู่ข้างล่างยิ้มอยู่ข้างล่าง
ใครไม่ยิ้มกุญแจยิ้ม
ยิ้มลงล่างเหรอลงล่างลงล่าง
ครับสวัสดี ครับ
เฮ้ยมันอยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอก
เฮ้ยมันมา
ป้าอยู่ด้านล่างป้าอยู่ด้านล่างกำลังขึ้นบันได
เออ
โอเคฝั่งนี้ปลอดภัยครับ ขอเข้าไปดูห้องน้ำหญิงแป๊บนึง เผื่อห้องน้ำหญิงมันจะมีโอ๊ยมีสมุดขอโทษนะครับ
เฮ้ยแปดว่ะ
อันที่8อะครับผม
พี่จังว่ายิ้มนี่ก็น่าจะครบแล้วแหละ
น่าอยู่ที่ยิ้ม
เฮ้ย นี่มันแค่กี่นาทีเองอะ easy นะ
เฮ้ยทำไม easy ขนาดนี้
เฮ้ย
ไม่อีเลย
โอ้โห
อุ้ยเต็มหน้าเลยอ่ะ
เลย
พี่กิตใจร้าย
ประเด็นคือยังไม่ทำอะไรเลยจุ๊บแจงตายแล้ว
เออ
ไอพี่ก็เปิดปั๊บแจงพุ่งออกไปเลย
โอ้
ทุกคนครับ ตอนนี้ปริศนาอีกอย่างหนึ่งคือ
แจงคิวตัวเองได้มั้ย
อยู่ได้อยู่ได้
นอกจากจะมี cafeteria แล้ว มียิมแล้วยังมี hall B ด้วยนะที่เรายังไม่ได้เปิด
โอ้ my god
ฮอบีอยู่ไหนพี่ยังหาไม่เจอเลย
แต่นี่จะครบหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้แฮะ
พี่ไม่ต้องช่วยไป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 มันอยู่แถวนี้
อุ้ย จุ๊บแจงมีกระเป๋าพยาบาลปะ
มีครับมีครับเดี๋ยวชุบเอง
โอเคเยี่ยม
พี่หาฮอบีอยู่
hall B เอ้ยเอ้ยเอ้ยไฟแดง เอ้ยเอ้ย
มันอยู่ตรงแจงพี่มันวิ่งไปแล้วนะพี่ไม้วิ่ง
Oh my gosh my god เมื่อกี้เห็นไฟแดงป่ะทุกคน
ไม่รู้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 
ไฟแดงอยู่แถวๆนี้เลย จ้าเอ๋
ไม่รู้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 
ไม่รู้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 เหมือนกัน ตอนนี้แป้งอยู่ห้องพยาบาลนะ เราก็กำลังจะไปเปิดประตู ยิม เปิดเรียบร้อยครับ ประตูยิม
ในนั้นมีอะไรมั่งมีคนยิ้มไหม
เหนื่อยวะ
มีคนยืนยิ้มอยู่ อ๋อ ในประตูยิมหมอตอนนี้ เหมือนมีเจอห้องอยู่ตรงล็อกเกอร์อะ
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผม
เปิดเข้าไปเราไม่เจอของเลย มีแต่เก้าอี้เชื้อรา ฉันว่าจะลองเข้าไปดูด้านในดู
มันอยู่กับผมมันอยู่กับผมไปไปไป
อ้าวคนทางวิ่งคนทาง
ระวัง
ดึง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 
ดุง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 
ก็ดูมีความสุขนะเอาจริงๆว่า
ไม่นะ
จอเกิดจอเกิดจอเกิดเกิดเลยเกิดเลยเกิดเลย
โอเคโอเคโอเค
มีกระเป๋าพยาบาลอยู่ตรงนู้นอีกที่หนึ่ง
พี่มันเข้ามา
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่งชั้นหนึ่งชั้นหนึ่ง
โอ้พี่แป้งอะใจร้ายนั่นจะเกิดได้ยังไงมันอยู่ตรงนี้
เวรกรรม
จอเกิดจอเกิดเลย
สวัสดี สวัสดี เฮ้ย
เออเพิ่งเกิดมาเองอ่ะ
แล้วอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้นป่ะ
มันอยู่ในยิมพี่มันอยู่ในยิมแต่แจงอยู่กับมันนั่นแหละรักกันมากมากอดกันมาอีป้า
เฮ้ยสวัสดีใครวะ
เราต้องเข้าไปในยิม
จอ
ฮะ
เดินมาจอเดินมา
พี่ มันไปวิ่งวิ่ง
นี่ใครตะกิดเหรอ
โอ้ยพี่ก็อยู่ในยิมเหมือนกัน
พี่
พวกเราทุกคนอยู่ใน
เราต้องหาสมุดเล่มนึง
ระวัง
ยิม พวกเราทุกคนอยู่ในยิม พวกเราทุกคนอยู่ในยิ
ผมกับตะกิดผมกับตะกิด
ม
เฮ้ยเฮ้ยทำไมถอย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 แป้งวิ่งไปนั้นมันน่าตามแป้งหรือเปล่า
ใช่
ไม่มันหันมามันหันมาฉันจะลากมันฉันจะลากมันออกมาจากยิม
เออ
คือจักรแลป้าตุมาอ้าว
ตะกิดมันใช่มากนะ ใครลากอะไรกัน
โอ้ยฉันอุตส่าห์หลบกระทะมัน
ใครชุบแจ้งอ่ะ
พี่กิต
Thank you ครับ
พี่แอบมาข้างหลัง
เฮ้ยพี่ย่องข้างหลังเหรอ
มันไม่ได้อยู่ในยิมเว้ย
มันอยู่ที่ไหน
คือยิมอ่ะมันมีอยู่ 2อันแล้ว
เฮ้ยกุญแจพี่กุญแจ
เฮ้ย cafeteria ไป
ไป
โอเคโอเคโอเค
คาเฟ่ว่ะ
ตอนนี้เราอยู่ใน cafeteria แล้วพี่
หา
เหลือหมดใช่ไหม
ไม้มาพี่ไม้มา
เชื่อป่ะ ฉันน่าใสๆว่ะเพื่อน
ไอ้ cafeteria เนี่ยแหละตัวดีเลย
med kit เก็บไว้เก็บไว้
มีป่ะมีป่ะ
หาดิมันจะมีกุญแจฮอลบีไหม มุมโต๊ะ
ฮอบีอยู่กับพี่พี่หาฮอบีอยู่ไหน
เอ้าฮอลบีตรงนี้ไงมานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพาไป เฮ้ยห้องครัวเนี่ย เฮ้ยห้องครัวนี่ใหญ่กว่าเดิมดูดิอิ๋ว
ไหนดูด้วยดูด้วย
อู้ยะ
อิ๋วดูดิ
อู้ยะ
โอ้ my god นี่มันโพรงอะไรอ่ะป้าออกมาจากโพรงนี้เหรอ
พงกระต่าย
ใช่
Stranger Things อะ
เดี๋ยวก่อนนะทุกคนเรามาซูมใกล้ๆมีเส้นผมอยู่ข้างในด้วยเห็นปะ
ว้าย
มีสิวป้าด้วย
เก็บเด็กไงเก็บเด็กเข้าไป
น่าจะอยู่ที่ฮอบีนะมันเหลือแผ่นสุดท้าย
ไม่มี
เธอแสดงว่ากระดาษฮอบีมาพาไป
แล้วอะ
หวัดดี
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้น้อง
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ต้องแล้วอยู่นี่
เฮ้ยทางออก
อุ้ย
วู้ฮู
เฮ้ย้ เรา
ลุย
เราจะรอด
ป้าไป
ไปอยู่ตรงนั้น
สิ ว้าย
ทางออกทางออกเลยวิ่ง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 เลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ป้ามา
ไปทางออกเลยไป
ลบ
อุ้ยโดนเอาโดนไปเลยไปเลยไปเลย
ทางออกเลย พี่ไหมมีอันนี้ปะมีเม็ดคิดปะ
ไม่มีไม่มี
ทางออกกูนี่ทางออกกูนี่
มันมา
ไปดูแลตัวเองดูแลตัวเอง
หาทางรอดหาทางรอดหาทางรอด
ดูแลตัวเองไป
ผมคานไป
ไปออกออกออก
ออก
เออ
เออ
วู้ฮู้
ออย
Yes มัน easy ขนาดไหนมันแบบ
โห
เฉยๆมากๆ